ทีมชาติไทยปิดฉากฟุตบอล U23 ชิงแชมป์เอเชียก็ตกรอบแรกไปตามความคาดหมายนะครับไม่มีอะไรพลิกโผนะครับเราก็ไปด้วยความคาดหวังที่น้อยอยู่แล้วนะครับเราก็ตกรอบตามนั้นแต่ว่าผลงานที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเกินคาดพอสมควรเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องชื่นชมนะครับนักเตะทีมชาติไทยนะครับสตาฟโค้ชนะครับทุกคนที่ช่วยกันทำผลงานได้ดีกว่าที่คิดนะฮะเพราะตอนแรกคิดว่าเราไปเนี่ยโอ้โหลุ้นอย่างเดียวอย่าให้โดนถล่มเละจะแพ้ขาดจะโดนยิงยับเบื่อดราม่าเบื่อคนที่จะมาทัวร์ลงแล้วก็เขาเรียกว่ามาลุมสกรัมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับแต่ปรากฏว่าทีมของโค้ชวังธวัชชัยดำรงตระกูลก็ทำผลงานสู้ได้ตลอดทั้ง3เกมนะครับเกมแรกเรา แพ้ออสเตรเลียแบบน่าเสียดายยิงนำก่อนแต่ว่ามาเสียใบแดงแล้วก็กลับมาแพ้แค่ฉิวเฉียด 2-1 นะครับเกมที่2เราเจอกับอิรักเราก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นนักสู้ตามตีเสมออิรักได้1-1นะครับทำให้เราได้ลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายเพราะว่าสถานการณ์ของ คู่อื่นมันก็ส่งผลด้วยนะครับเกมเล่นกับจีนเราต้องการชัยชนะนะครับเป็นทางเลือกเป็นสถานการณ์ที่มันไม่เหมือนกับ2เกมแรกเราก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วนะครับสู้กับจีนที่เขาแค่เสมอเข้ารอบได้เราก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นประตูเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายเราทำไม่ได้ก็ทำให้เราจบรอบแรกด้วยการมี2คะแนนก็ตกรอบไปนะครับแล้วก็ทำให้กลุ่มนี้เนี่ยออสเตรเลียกับจีนเนี่ยก็ผ่านเข้ารอบไป2ทีมนะครับอิรักกับไทยก็ตกรอบมี2แต้มเท่ากันนะฮะภาพรวมทั้งหมดนะครับรูปเกมทรงบอลนะแต่มุมมองก็แล้วกันแต่ว่าถ้ามองที่ตัวเนื้องานที่ผลงานเนี่ยผมถือว่าทีมชุดนี้โอเคเลยนะครับเป็นผลงานที่ทำให้ฟุตบอลไทยไม่อายใครนะครับไม่ไปโดนถล่มยับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอชื่นชมทุกคนนะครับขอชื่นชมทุกคนแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยต้อง เรียนรู้จากบทเรียนครั้งนี้ไม่อยากจะใช้คำว่าถอดบทเรียนนะครับเพราะว่าเราล้มเหลวมาซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับถ้าถอดบทเรียนกันจริงๆเราคงเป็นด็อกเตอร์ไปแล้วแต่ว่าไอ้ครั้งเนี้ยมันกลายเป็นประเด็นดังต่อเนื่องเพราะว่ามันเป็นผลงานที่ต้องบอกว่าไม่ประสบความสำเร็จมาเนี่ยซีเกมแล้วก็มาล้มเหลวอีกใน U23 เอเชียซึ่งสิ่งสำคัญก็คือระบบที่มันผิดเพี้ยนทำให้ทีม U23 ชุดนี้มันแปลกประหลาดในเรื่องของความพร้อมต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องพิจารณากันอย่างจริงจังและกับระบบพัฒนาฟุตบอลไทยนะครับต่อยอดกันระดับเยาวชนรอยต่อขึ้นชุดใหญ่ U20 U23 เป็นสำคัญมากนะครับครั้งนี้มันไม่มีคัดไปโอลิมปิกแต่ว่ามันก็น่าเสียดายที่มันจะเป็นการทำผลงานที่ดีเพื่อจัดอันดับวาง ranking ในปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้าเนี่ยคัดรอบหน้าเนี่ยคัดไปโอลิมปิกเนี่ยเราคงเจองานที่มันหนักกว่าเดิมแน่นอนก็สำคัญที่สุดครับเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะครับจะทำยังไงกับชิงแชมป์เอเชีย U23 ในอีก2ปีข้างหน้าซึ่งมันจะคัดไปโอลิมปิกนั่นคือสิ่งที่สมาคมควรทำนะครับมานั่งโต๊ะคุยกันว่าไอ้ความล้มเหลวความผิดพลาดในครั้งนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรและอีก2ปีข้างหน้าเราจะทำอย่างไรนะครับสำคัญที่สุดนะครับต้องรีบทำนะฮะแล้วก็ต้องเขาเรียกว่าอะไร พิจารณาให้รอบคอบอนาคตของโค้ชวังธวัชชัยวงศ์ตระกูล ซึ่งจะหมดสัญญาในเดือนมกราคมนี้จะไปต่อหรือไม่ไปต่ออย่างไร เพราะว่าปีนี้เนี่ยก็ยังมีโปรแกรมในฟุตบอลเอเชียนเกมที่นาโกย่าอยู่ด้วยในช่วงกลางปีนะครับทุกอย่างมันเกี่ยวเนื่องกันไปหมดนะครับสำคัญที่สุดก็คือระบบการบริหารจัดการของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับครั้งนี้โดนด่าเยอะมากก็หวังว่าคงจะคิดได้สักทีแล้วก็ทำอะไรให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับทีมชาติไทยใครๆก็เชียร์แต่ว่าก็อยากจะเห็นผลงานที่มันดีๆอยากเห็นระบบการบริหารจัดการที่ดีฟุตบอลมันแพ้มันชนะกันได้แต่ว่าไปแพ้กันในสนามนู่นครับอย่าแพ้ตั้งแต่เตรียมทีมฝากเอาไว้ก็แล้วกันนะครับสำหรับผลงานของ U23 ครั้งนี้ครับหวังว่าสมาคมจะเรียนรู้แล้วก็แก้ไขในความผิดพลาดครับ